บ่อนการพนันพ่นพิษไม่หยุด โควิด-19 กระจายถึง 51 จังหวัด จันทบุรีระทึกอีกครั้งเมื่อพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ถึง 5 ราย ทั้งหมดตระเวนเล่นการพนันบ่อนภาคตะวันออก 3 จังหวัดคือระยอง จันทบุรี และตราด เตือนกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีความเสี่ยงสูงเชื่อมโยงถึงนักการพนัน คาดว่ามีอย่างน้อย 500 กว่าคน ถ้ามีอาการเจ็บป่วยหรือไม่สบาย ให้ไปตรวจหาเชื้อโควิด-19 ที่โรงพยาบาล หรือกักตัวเองเพื่อดูอาการภายใน 14 วันว่ามีอาการผิดปกติ หรือเจ็บป่วยหรือไม่ หรือให้กักตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกไปไหน 14 วัน เพื่อความปลอดภัยและการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 อัปเดตผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 31 ธันวาคม ณ เวลา 11.30 น.ผู้ป่วยติดเชื้อสะสม 6,884 คน ผู้เสียชีวิต 61 ศพ รักษาหาย 4,240 คน พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 194 คน ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 194 ราย จังหวัดสมุทรสาคร 11 ราย จังหวัดระยอง 1 ราย สถานบันเทิงและอาชีพเสี่ยง 32 ราย อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค 128 ราย กลุ่มแรงงานต่างด้าว 9 ราย เดินทางจากต่างประเทศอยู่สถานกักกันของรัฐ 13 ราย นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยติดเชื้อรอการสอบสวนโรคอีก 172 ราย ในจำนวนนี้มีในจังหวัดระยองถึง 77 ราย ใน 77 รายนี้ยังเชื่อมโยงถึงบ่อนการพนันอีกด้วย แบ่งโซนจังหวัดควบคุมการระบาดโควิด-19 พื้นที่ควบคุมสูงสุด จังหวัดสมุทรสาคร มีผู้ติดเชื้อ 1,828 ราย คนไทย 439 ราย ต่างด้าว 1,384 ราย จังหวัดระยอง 279 ราย รอการสอบสวนโรค 77 ราย เสียชีวิตที่จังหวัดระยอง 1 ศพ